สวัสดีครับ วันนี้วัน เสาร์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีโดยประมาณนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ บ่าวน้อยบ้านนา ไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม ซึ่งนะครับผมวันนี้ดาวดินก็อยู่ที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับผม ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงของหลังปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่วันที่สองที่ผ่านมาดาวดินก็มาเดินหาดูห้องนะครับผมเพื่อจะซื้อนะครับแล้วก็ทำการรีโนเวทเพื่อปล่อยเช่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับก็มาเจอนะครับวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หลังจากที่ผู้ขายเขาสะดวกมาเปิดห้องให้เรานะครับ ก็มาเปิดดูห้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน วันที่ สิบห้า นะครับ ผมก็ดูแล้วก็สนใจนะครับ ราคาได้นะครับ ผมแล้วก็ วันที่ สิบหก มกรานะครับผมนะครับ ที่ผ่านมาก็ไปทำการเรื่องซื้อขายแล้วก็โอนโฉนดที่กรมที่ดินนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ พักผ่อนหนึ่งวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันแรกนะครับที่เราจะมาทำการนะครับ เตรียมในการ รีโนเวทหรือว่าปรับปรุงห้องนะครับ ผมก็จะดูว่าในห้องนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไป survey กันนะครับ ผมเดี๋ยวดาวดินจะพาไปเลยครับ ตึกนี้นะครับอยู่ที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ผมตึก สิบสอง นะครับ ชั้น สี่ นะครับ ผมนี่ เมื่อเราเดินทางนะครับขึ้นมานะครับ บันไดในช่วงกลางนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ผมแล้วก็ขึ้นมาถึงชั้นสี่นะครับ เราก็เดินเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็จะมาเจอห้องนี้เลยนะครับผม สามสี่สี่ทับหนึ่งสองสอง นะครับ ซึ่งห้องนี้ก็ จะเห็นว่าเจ้าของเดิมเขาก็ทำการ มี การทาสีไว้แล้วบ้างแล้วนะครับนี่ ติดเหล็กดัดนะครับ มุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับ มีการทาสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดประตูมาเข้าไปดูด้านในกันนะครับ แต่ว่าประตูนี่ก็ ให้ช่างมาช่างคงติดผิดด้านนะครับ ปกติแล้วส่วนใหญ่จะเปิดเข้าไปในห้อง แต่ว่า ในส่วนของบานนี้นะครับ เปิดออกมานอกห้องนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในห้องกันครับ นี่ ก็จะมาสำรวจนะครับผมภายในห้อง ที่ดาวดินดูก็กระเบื้องนะครับไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีการแตก นะครับสามารถล้างแล้วก็ ขัดทำความสะอาดได้เลยนะครับสำหรับพื้น ในห้องนะครับ ผนังนะครับผมก็ ถือว่าทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ห้าแล้วนะครับผมก็ ค่อนข้างจะโชคดีหน่อยนะครับห้องนี้ เจ้าของเดิมเขาทำการรีโนเวทไว้แล้วนะครับ เตรียมปล่อยเช่านะครับ แต่เขา ไม่ วุ่นวายนะครับเกี่ยวกับผู้เช่าก็เลย ไม่อยากวุ่นวายกับผู้เช่าก็เลยทำการขายห้องนะครับก็เลย ดาวดินก็ได้ทำการซื้อมา ไฟติดหมดนะครับ หลังคาก็ไม่รั่วนะครับ ยังไม่เห็นน้ำรั่วนะครับ เดี๋ยวมาสังเกตดูช่วงรีโนเวทจะมีน้ำรั่วมาไหมนะครับ ในห้องน้ำนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาทำการเซอร์เวย์นะครับผมก็จะเห็นว่า ก็มีหลายจุดนะครับที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ เริ่มจากนี่เลยนะครับกระจกในส่วนของกระจกก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเป็นคราบด้านในแล้วนะครับหมายถึงว่า มันหมดเสื่อมสภาพแล้วนะครับเราต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่หลุดแล้ว นะครับ หลุดแล้วก็ต้องการเปลี่ยนใหม่รวมทั้งตัวอ่างล้างหน้านะครับผมวาล์วตัวนี้ก็หักแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ไม่มีมือหมุนแล้วก็หักนะครับแต่ ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ สุขภัณฑ์ในโถห้องน้ำก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ เช็ดทำความสะอาดได้อยู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะต้องโป๊ะ ก๊อกน้ำก็ต้องเปลี่ยนนะครับก๊อกน้ำอเนกประสงค์ สาย ฝักบัวนะครับผมก็ต้องการเปลี่ยนใหม่กับหัวฝักบัวนะครับ เนื่องจากมัน เก่าแล้วก็ ชำรุดทรุดโทรมแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นตัวราวตากผ้านะครับต้องการเปลี่ยนนะครับเนื่องจากหักแล้วนะครับนี่ แตกหักแล้วนะครับ บานประตูมาชนนะครับก็ต้องการเปลี่ยนใหม่ นี่นะครับบานประตูก็ไม่มี มือจับเดี๋ยวก็ต้อง ซ่อมดูนะครับว่าจะ ทำได้มากได้น้อยขนาดไหนถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนบานใหม่นะครับ พื้นห้องน้ำก็ต้องขัดต้อง ล้างความสะอาดก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็จะโป๊อุดนะครับพวกผุพวกอะไร ฝาชำระยังใช้ได้นะครับ ฝ้าก็มีแตกแผ่นหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้อง ตัดแผ่นมานะครับแผ่น เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ โคมไฟนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับสายไฟ ดูแล้วไม่น่าปลอดภัยนะครับมีการจัดฝ้าจัดอะไรใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ มาทำการเซอร์วีเดี๋ยวต้องตัดพวกนี้ต้อง ตัดออกนะครับเดี๋ยวนี้ ตัดออกมาเช็ดขัดทำความสะอาดใหม่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนในห้องก็ จะเปลี่ยนก็ในส่วนของ ปลั๊กไฟนะครับบางจุดที่มันเก่าที่มันชำรุดก็จะเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าห้องน้ำ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ เช็คดูว่ามันใช้งานได้ไหมถ้าใช้งานได้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พวกเหล็กพวกอะไรต่างๆที่ยื่นมานี่ต้องเอาออกนะครับนี่ ทาสีเก็บใหม่นะครับ อย่างนั้นนะครับนี่ มีท่อมีอะไรอยู่ เหล็กพวกเหล็กเนี่ยครับจะต้องเอาออกหมดเลยครับแล้วก็ทาสีใหม่ไม่งั้น ดูไม่สะอาดตานะครับ โคมไฟก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ยังสวยงามอยู่ครับต้องล้างขัดเช็ดทำความสะอาดใหม่นะครับ หนึ่งโคมนะครับสองหลอดนะครับอันนั้นก็หนึ่งโคมสองหลอดถือว่าสว่างเพียงพอเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ติด ประตู มุงลวดใหม่นะครับ สภาพดีอยู่ครับ บานเกล็ดก็อยู่ครบนะครับ มีมุงลวดเรียบร้อยนะครับสภาพดีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ดาวดินสั่งแอร์ ไปเรียบร้อยแล้วครับสั่งซื้อ air conditioner นะครับ เครื่องปรับอากาศไปเรียบร้อยครับติดมุมนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เย็นนะครับทำการสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเตียงที่นอนตู้เสื้อผ้าก็เตรียมไว้แล้วนะครับพร้อมที่จะย้ายมา ในส่วนฝั่งระเบียงนะครับผมก็นี่เลยนะครับ จากบานประตูนะครับตัว ตัวนี้สปริงไม่ไม่ค่อยออกมานะครับนี่ ถ้าเปิดฝั่งนี้ได้ครับถ้ามาฝั่งนี้มันจะไม่มา ซึ่งมันต้องมีสปริงต้องดึงไปดึงมาต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับลูกบิดนะครับ พื้นระเบียง นะครับ ปลูกกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนี้ดาวดินก็จะเอาซิงค์นะครับล้างจานนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำราวตากผ้าเพิ่มนะครับ ตรงนี้ แขวนยาวไปฝั่งนี้เลยนะครับทำราวตากผ้าให้คุณ ผู้เช่านะครับด้านบนก็ยึดฝั่ง ข้างโคมไฟเลยนะครับจะได้มีราวตากผ้าจะได้สะดวกจะได้ไม่ นะครับมาวาง เกะกะนะครับในส่วนของระเบียงนะครับจะได้เพิ่ม พื้นที่ใช้งานให้ผู้เช่านะครับ อยู่อย่างสะดวกสบายนะครับ สนใจซื้อก็ขายนะครับสนใจเช่านะครับก็ปล่อยเช่านะครับ สนใจจะซื้อนะครับก็ขาย ให้นะครับ สนใจจะมาขอเช่าก็ปล่อยเช่า เราดินถิ่นเมืองเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามกันมานะครับตั้งแต่ห้องแรกจนถึงห้องนี้ห้องที่ห้าแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำนะครับจากที่ทำไม่เป็นไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับ ก็เริ่ม ตกแต่งเริ่มทาสีเป็นบ้างแล้วนะครับผมยังไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้ชำนาญมากนะครับ เชื่อว่าประมาณสิบห้องก็น่าจะเก่งแล้วก็จะชำนาญมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นห้องที่ห้านะครับของการ ซื้อมารีโนเวทแล้วก็ ตกแต่งแล้วปล่อยเช่านะครับผม หลายท่านที่ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตั้งแต่ห้องแรกๆจะเห็นว่าห้องนี้โชคดีมากนะครับก็คือ เจ้าของเดิมเขาทาสีตกแต่งไว้พร้อมที่จะปล่อยเช่าแล้วนะครับผม ก็ จริงๆสภาพนี้ก็ปล่อยเช่าได้นะครับถ้า ไม่ได้ คิดอะไรมากนะครับผมหมายถึงว่าในราคาที่ทั่วไปก็ชั้นสี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย นะครับประมาณเนี้ย สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่เราดินก็จะนะครับเพิ่มมูลค่าโดยการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเข้าไปนะครับผมมีตู้เย็นเครื่องซัก มีตู้เย็นนะครับมี โต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเตียงที่นอนนะครับผมให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ห้องนี้คิดว่าจะยังไม่มีในส่วนของ เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟแล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับที่จะยังไม่ได้มีสำหรับห้องนี้นะครับ เดี๋ยวลองมา ทำในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่พูดมานี้ก่อนนะครับว่า ลองหาผู้เช่าดูว่าโอเคไหมนะครับผม ถ้า โอเคก็จะปล่อยเช่าเลยนะครับ เป็นสีฟ้านะครับผม เจ้าของเดิมทาไว้นะครับเป็นสีฟ้า นี่ฝ้านะครับนี่ ฝ้าเพดาน ดูบรรยากาศนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับอันไหนต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับก็ขอ พิมพ์แนะนำเข้ามาเลยนะครับจะได้มาปรับเปลี่ยนนะครับผม หรือว่าสามารถโทรศัพท์มาที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมก็ จะได้นำมาปรับมาเปลี่ยนนะครับปรับปรุงใช้กับในการ รีโนเวทห้องนะครับเพื่อปล่อยเช่านะครับหรือว่าเพื่อปล่อยขายนะครับผมท่านใดสนใจซื้อก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ถ้าเราปิดประตูแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปิดประตูเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของ ประตูเหล็กดัดนะครับ มีมุ้งลวดด้วยนะครับ ถ้าเราปิดประตู เข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับผมมาสำรวจหน้างานนะครับดูรายละเอียดว่า จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพิ่มเติมตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำหรือว่า มีความคิดเห็นยังไงก็เพิ่มเติมมาได้หรือว่าใครที่มีประสบการณ์นะครับทำห้องปล่อยเช่าหรือว่าปล่อยขายอยู่นะครับก็ สามารถคอมเมนต์มานะครับให้ดาวดินได้ รู้ด้วยนะครับผม บางสิ่งบางอย่างนะครับดาวดินก็ยังประสบการณ์น้อยนะครับผม อาจจะยังมองไม่ถึงนะครับหรือว่าคาดไม่ถึงก็ สามารถให้คำแนะนำกันได้นะครับผม ยังเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับ สองปีแล้วนะครับผมปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่สองนะครับ ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะก้าวสู่ปีที่สาม ในการทำห้องพักนะครับปล่อยเช่านะครับ ของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ที่จะเอ่ยถึงไม่ได้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมแล้วก็พี่ชายนะครับรวมทั้งครอบครัวของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับที่ สนับสนุนทางด้านกำลังทรัพย์นะครับผมแล้วก็กำลังใจนะครับ ให้ดาวดินมีแรงเข้ามาสู้นะครับในการปรับปรุงห้องนะครับผม ทางนี้ยังขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำนะครับดาวดินก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมจะได้นำมาปรับใช้นะก่อนแล้วก็มาต่อยอดนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆของเรานะครับใครที่กำลังคิดจะทำจะได้ นะครับนำไปปรับไป ตกแต่งนะครับผมไป ลองทำดูนะครับเข้ากับ ห้องตัวเองนะครับ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับผมดาวดินก็ยังทำไม่เป็นนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทาสีการโป๊อุดการตกแต่งการเจาะการขัดการ ทำความสะอาดนะครับผมอะไรต่างๆนะครับจะทำไม่เป็นเลยนะครับผม ห้องที่หนึ่งนะครับเพิ่มมาก็ห้องที่สองก็ได้เริ่มเรียนรู้มาห้องที่หนึ่งนี่ดาวดินจ้างนะครับพี่ที่ออฟฟิศนะครับผมมาทำให้เลยนะครับดาวดินดาวดินก็มาเป็นตัวช่วยนะครับ ส่วนห้องที่สองดาวดินก็ทำมาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังมีพี่ออฟฟิศมาช่วยนะครับผมส่วนห้องที่สาม ห้องที่สามนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้องที่สามห้องที่สี่นะครับ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาดอีกประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ร้อยเพราะว่าในส่วนของการย้ายเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาประกอบนะครับ ตู้เสื้อผ้าเตียงที่นอน โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เย็นนะครับ ติดตั้งแอร์นะครับที่ดาวดินทำไม่ได้ก็ก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญนะครับผมก็ จะได้แบ่งปันนะครับกระจายรายได้นะครับผม ให้งานของเรานั้นออกมาดีนะครับผมถ้าได้ช่างที่มีความเชี่ยวชาญนะครับชำนาญงานด้านนั้นโดยเฉพาะนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนคลับนะครับทุกท่านนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจกันมาตั้งแต่ การปรับปรุงห้องแรกนะครับจนถึงห้องนี้นะครับห้องที่ห้าแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจไปด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปก็เริ่มเข้ามาปรับปรุงก็จะมีคลิปนะครับทยอยอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย